สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณกัญช์ เกสรสุคนธ์นะคะ นักจิตวิทยาค่ะ เรามาทราบอาชีพนี้กันนะคะ ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง ไม่ทราบว่าอาชีพนี้ทำอะไรบ้างคะ
ก็สำหรับงานด้านจิตวิทยาที่รับผิดชอบอยู่นะคะก็จะเป็นในการดูแลด้านสุขภาพจิตของบุคคลทั่วไปแล้วก็ผู้ป่วยนะคะในโรงพยาบาลก็จะให้การให้คำปรึกษาดูแลเกี่ยวกับด้านการปรับตัวความเครียดปัญหาต่างๆที่เข้ามาแต่ละช่วงของ แต่ละคนแต่ละผู้รับบริการนะคะ
ไม่จำเป็นว่าคนนั้นต้องมีสภาวะที่เป็นภาวะโรคจิตใช่ไหมคะที่จะเข้ามาบำบัดตัวนี้ได้อะค่ะ
ไม่จำเป็นค่ะคนปกติทั่วไปที่ปรับตัวไม่ได้ก็สามารถมาพบนักจิตวิทยาได้ค่ะ
ปรับคำว่าปรับตัวไม่ได้เมื่อสถานการณ์บางอย่างเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็อย่างเช่นมีสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความเครียดหรือว่าการปรับตัวในการทำงานใหม่ๆหรือว่าการใช้ชีวิตมีปัญหาเกี่ยวกับ การปรับตัวที่โรงเรียนหรือว่ากับเพื่อนหรือการปรับตัวเข้ากับคู่ชีวิตอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีหลายๆวิกฤตค่ะ
แล้วการทำอาชีพเนี้ยค่ะโอกาสก้าวหน้าในอาชีพเนี้ยมีอะไรบ้างคะ
ก็จะแบ่งเป็นถ้าในหน่วยงานระดับวิชาการนะคะก็จะเติบโตได้ถึงระดับศาสตราจารย์นะคะทางวิชาการ หรือจะเป็นในหน่วยงานเอกชนนะคะก็จะเห็นหลายๆคนจะเป็นนักเขียนนักคิดชื่อดังนะคะเป็นนักพูดชื่อดังต่างๆนะคะเป็น เขาใช้คำว่าเป็นโค้ชแต่โดยพื้นฐานเขาก็อาจจะเป็น นักจิตวิทยาหรือว่าสนใจศาสตร์เกี่ยวกับจิตวิทยาค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะถ้าน้องๆเขาสนใจอยากจะเป็นนักจิตวิทยานะคะเขาต้องเรียนสายอาชีพสายสามัญแล้วก็เรียนต้องเรียนคณะอะไรต่อจากนั้นนะคะ
ก็เริ่มจากเรียนสายสามัญนะคะแต่ว่าจิตวิทยาสามารถเรียนได้ทั้งสายวิทย์แล้วก็ศิลป์นะคะ จากนั้นก็เลือกคณะค่ะเลือกคณะจิตวิทยาแต่บางมหาวิทยาลัยนะคะก็จะเป็น คณะสังคมศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์แล้วก็จะเป็นภาควิชาจิตวิทยาค่ะ
ไม่ทราบว่าพี่กันนะคะมีอะไรอยากจะฝากให้น้องๆไหมคะสำหรับคนที่สนใจที่จะเป็นนักจิตวิทยานะคะ
ค่ะก็อยากจะให้ น้องๆที่สนใจสาขาจิตวิทยานี้นะคะก็อาจจะลองดูลองสำรวจดูนะคะเพราะว่าคนที่จะเป็นนักจิตวิทยาได้ส่วนหนึ่งเราต้องรู้จักตัวเองนะคะแล้วก็มีความสนใจที่จะเรียนรู้พฤติกรรมเรียนรู้ที่จะ ตอบคำถามเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนอื่นนะคะรวมถึงมีทัศนคติที่ดีกับวิชาชีพนี้แล้วก็มีความสนใจในงาน วิจัยหรือว่าเป็นงาน เป็นหนังสือต่างๆนะคะเพื่อเป็นการเพิ่มเติมความรู้ต่างๆในการ ทำงานแล้วก็การศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมมนุษย์ตรงนี้ค่ะ
ค่ะวันนี้หวังว่าน้องๆจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเป็นนักจิตวิทยานะคะวันนี้ขอขอบคุณพี่กันมากนะคะขอบคุณมากค่ะ